คลิปนี้นะมีสาระที่เกี่ยวกับเกม Animal Reborn Battle Simulator หรือเกม ARBS เท่านั้นสำหรับคนที่อยากรู้ข้อมูลของเกมนี้ อาจจะมีคำหยาบคายก็ไม่เล็กอะเยอะเลย และอย่ามัวรอเพราะแสงดำสั้นไปดูคลิปกันเลย <laughs> คำแสงกันออกมาว่าจะพอมาโอ้ยเอสไอเฮ้ยแทนที่กูจะแนะนำเกมคลิปเดียวให้จบไป กูลืมไปหลายอย่างแล้วกูต้องไปทำอีกคลิปหนึ่งเนี่ย โอเค งั้นไปดูคลิปกันเลย สมมติว่าดูคลิป 2 คลิปนั้นต่อกันละกัน และคลิปนี้ก็คือการปรับ status AI หรือจะพูดง่ายๆคือเพิ่มความฉลาดให้ AI ก็คือสามารถอัพค่า status ให้ AI ได้อะแหละ และต่อไปนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่ผมจะใช้ในการเรียกตัวละครต่างๆ แล้วกันนะ ไม่หรอกต้องเรียกเกณฑ์การแบ่งสายตัวละครอย่างผมต่างหากล่ะซึ่งมันไม่ใช่เผ่านะ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนเกม MOBA แหละที่มันจะมีสาย tank fighter assassin อะไรประมาณนี้นะ มาเริ่มกันที่สายแท้งกันเลย โดยสายแท้งก็คือสายที่มีเลือดเยอะถ้าเทียบกับราคาก็คือ ราคามันค่อนข้างน้อย แต่เลือดมันเยอะเท่ากับตัวที่มีราคาเยอะกว่ามันหลายเท่าอะไรประมาณเนี้ยเข้าใจไหมหรือว่าเลือดมันเยอะกว่าตัวละครที่ราคาเท่าๆกัน เช่นปกติถ้าราคา 100 buck up แล้วก็มันก็จะมีเลือดประมาณ 3,000 แต่บางตัวมันก็มีเลือดเยอะกว่านั้น เช่น 4,000 5,000 อะไรแบบนี้อย่างไอ้คอยาวที่เลยเห็นอยู่เนี่ยมันยืนตั้งนานแล้วมันยังไม่ตายแถมมันก็ชนะด้วย ต่อมาก็สาย fighter สายที่ค่อนข้างจะสมดุลเลือดก็กลางๆ damage ก็กลางๆ เป็นตัวโจมตีระยะประชิด อะไรประมาณนี้ไปต่อกันที่สาย assassin กันเลยสำหรับสาย assassin แล้วก็คือสายที่มีเลือดน้อยถ้าเทียบกับราคาแต่มี speed ที่เร็วและ damage ที่ค่อนข้างแรงต่อมาสาย mage มันก็จะแปลกๆหน่อยนะ แต่ว่าก็เอาเป็นว่าสาย mage ก็คือสายที่สามารถทำ damage เป็น AOE ได้ แต่เนื่องจากเกมนี้มันเน้นความสมจริงมันก็สามารถโดนพวกเดียวกันเองได้ แบบนี้ไงละมึงแต่เพราะว่าเหตุนี้ mage สมัยใหม่เวลาโจมตีโดนพวกเดียวกันเองมันก็เลยไม่มี damage ต่อเพื่อนแต่ก็กระเด็นเหมือนเดิม ต่อมามาที่สาย carry ก็เป็นสายโจมตีทางกายภาพโดนแค่ตัวเดียวนะครับ และเป็นการโจมตีระยะไกล แต่ก็มี carry บางประเภทนะครับ ที่เป็นพวก carry fighter สามารถโจมตีได้ทั้งระยะใกล้และระยะไกล
เจ็บมันยศว่างฟังแม่งเลย
ต่อมาคือสาย critical ทุกคนลองดูนะเนี่ยทีเล็กมันคือการกัดแบบปกตินะเนี่ยอย่างเงี้ยคือการกัดปกติแต่ลองดูอันนี้ดีๆนะ จะเห็นว่ามันกัดไม่เหมือนกันนั่นก็คือ critical นั่นเองอาจจะพูดง่ายๆก็คือถ้าคุณตัวเล็กแล้วไปเจอกับตัวที่สามารถกัด critical ได้คำเดียวคุณตายเลย โอเค ผมจะสร้างตารางแผนผังง่ายๆนะสำหรับตัวขนาดต่างๆ อย่างแรกตัวที่เป็นขนาดเล็กขั้นหนึ่งก็คือโดน critical ได้หมดทุกตัว ต่อมาขนาดเล็กขั้นสองคือโดนบางตัว critical ใส่ได้ ต่อมาขนาดกลางขั้นหนึ่งคือขนาดที่ใหญ่ที่สุดที่อาวุธ hook จะ hook ได้ ต่อมาขนาดกลางขั้นสองคือขนาดสุดท้ายที่โกโลจะสามารถฟัดโลด้าได้ รองสุดท้ายขนาดใหญ่ขั้นหนึ่งคือขนาดที่การสู้หนึ่งหนึ่งเก่งที่สุด และสามารถ critical คนอื่นได้ และสุดท้ายขนาดใหญ่ขั้นสองคือขนาดที่โคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ตอนนี้มี2ตัวคือไฮด้ากับคอยาว แต่ถ้าเป็นระบบเกมที่ลด unit scale ได้ถามว่ามันเกี่ยวไหม มันก็ไม่เกี่ยวแต่ก็สามารถกัด critical ได้เหมือนเดิมต่อมาคือสาย melt หรือสายละลายไม่ใช่สารละลาย เป็นสายที่สามารถโจมตีเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้แม้เลือดคุณจะเยอะขนาดไหนคุณก็ตาย วันนี้ก็ใช่เลยนะเนี่ยล่อไปตั้ง3 นาทีเนี่ย ผมก็คิดมาอยู่แล้วแหละว่ามันอยู่ในคลิปเดียวคงไม่พอหรอก คือผมตั้งคอนเทนต์ไว้ว่าคลิปหนึ่งจะต้องไม่เกิน5 นาที แต่จริงๆก็แค่ตอแหลไปเรื่อยๆแหละ
อะไรวะกระโดดเข้าปากเลย
<laughs> มึงดูสภาพกูเด้อ